นี่ไงทางเข้าน้ำตกอยู่ด้านนู้นปะเราเข้าไปน้ำตกกันดีกว่าค่ะ ทางเข้าน้ำตกคลองลาน ที่พักคืนที่ 4 ของเราค่ะ ที่นี่เลย น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เรามากันแบบว่าไม่ได้จองอะไรกันมาเลย แล้วก็เกิดอยากจะแบบเอ้ยเราไปหาที่นอนในอุทยานกันเนาะที่มีน้ำตกเราก็เลยนี่ได้น้ำตกคลองลาน แต่ก่อนที่เรามาเนี่ยเราก็โทรถามทางเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วแหละว่ามีเต็นท์มีที่กางเต็นท์ว่างไหมมีเต็นท์ให้เช่าไหมหรือมีบ้านพักอุทยานว่างหรือเปล่าก็คือ มีว่างหมดเลย แต่ว่าเราไม่ได้เอาเต็นท์มาเราก็เลยต้องมาเช่า นี่เป็นเต็นท์อันนี้เป็นเต็นท์น่าจะขนาด 2-3 คนเนาะเราก็เช่าเพิ่มคนละ 60 บาท ต่อชุดจะมีถุงนอน แล้วก็มีที่ปูรองนอนให้ด้วย แล้วก็มีหมอนด้วยค่ะ ก็คือคนละเพิ่มอีกคนละ 60 บาท แล้วก็นี่ไฟ 50 บาท อยู่ได้ทั้งคืนเลย เจ้าหน้าที่เขาบอกเรามานะ <laughs> ที่เต็นท์ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นที่เขาปูเอาไว้ แต่ว่าไม่มีคนนอนนะสำหรับใครที่มาแล้วก็คือ ก็มาเช่า <laughs> มีเราแค่เต็นท์เดียว
โซนนี้มีเราเต็นท์เดียว
<laughs> โอเค เดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมน้ำตกคลองลาน
ใช่เลย
อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของเราเหมือนกัน แต่เห็นว่าสวยมากนะ เป็นน้ำตกใหญ่ๆ แล้วก็สวยด้วย แต่ตอนเช้าพาไปดูนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
โอเคจ้า
เช้านี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูความสวยของน้ำตกคลองลาน เราก็ออกมาตลาดเช้าที่อยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานเลยค่ะ ขอบอกว่าของกินเยอะมาก จะมีทั้งของสดของสำเร็จ เราก็สามารถเลือกซื้อและนำเข้ามาทานในอุทยานได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นราคาสำหรับเข้าชมอุทยานแห่งชาติค่ะ ราคาสำหรับเด็กอายุ 3-14 ปีอยู่ที่ 20 บาท ผู้ใหญ่อายุ 15 ปีขึ้นไป 40 บาท แล้วก็สำหรับรถมอไซค์ 20 บาท และรถยนต์ 30 บาทเท่านั้นค่ะ
ที่เราเลือกกางก็จะเป็นลานบ้านเสือค่ะ เพราะว่าเมื่อวาน ที่เราเห็นคลิปไปก่อนนะ คือเรามาถึงกันก็6 โมงเย็นแล้ว6 โมงครึ่ง แล้วก็มืดมาก พี่เจ้าหน้าที่อุทยานใจดีมากเลย เขาก็เลยแนะนำว่า ให้เราเช่าเต็นท์อุทยาน เพราะเราก็ไม่มีเต็นท์มาเนาะ เต็นท์ลายทหารก็เป็นเต็นท์ที่พี่เขากางไว้ เราก็มาเลือกได้เลย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ตอนเช้า ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยร่มรื่นมากเลยเนาะ
ใช่ แล้วอากาศก็เย็นด้วย
โอ๊ย มีเต็นท์อยู่ตรงนู้นด้วยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อยู่หนึ่งเต็นท์ นี่ของเราจะเป็นเต็นท์แรกเลย คือเรามาเดินดูเต็นท์ก่อนก็ได้นะคะว่าเราอยากจะได้อันไหนแล้วก็พอเรามาถึงเนี่ยเขาจะมีป้ายแขวนเอาไว้ นี่เบอร์8เบอร์9เบอร์10ถ้าเราจะเอาเต็นท์นี้เราก็แค่ปลดป้ายแล้วก็เอาไปยื่นตรงจุดผู้เข้าพักค่ะติดต่อผู้เข้าพักทางพี่อุทยานเขาก็จะรู้ว่าเต็นท์นี้เราจองแล้วเราก็จะได้มาเอาของอะไรมาไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็ไปเช่าของอย่างที่เจนแนะนำไปเนาะก็คือติดต่อกับพี่ที่อุทยานได้เลยค่ะและด้านนี้ก็จะมีวิวด้วย เนี่ยแล้วพอด้านนู้นก็จะเป็นน้ำตกน้อยๆริมด้านนู้น น้ำใสอยู่นะแล้วก็มี ฝูงปลาปลาอะไรก็ไม่รู้ว่าปลาเล็กๆตัวน้อยๆ
แต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างอันนี้คือจุดแรกนะเป็นลานเสือเดี๋ยวเราไปดูลานต่อไปกันดีกว่า
ลานบ้านเสือ
อ้าวลานบ้านเสือ
เออลานบ้านเสือ
ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน
<laughs> ค่ะ แล้วก็มาจุดที่2ค่ะลานกางเต็นท์ที่2คือลานแก้ว นี่ตรงนี้ก็จะลงค่อนข้างลำบากนิดนึง เห็นไหมคะเขาก็จะมีเต็นท์แล้วก็จะมีเบอร์เหมือนกันเลยถ้าเราอยากได้ตรงไหนเราก็แค่เอาเบอร์แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำตก ดังมากเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่ามีทางน้ำผ่านน้ำไหลลงมาหลายจุดเลยมีตั้งแต่ตรงโขดหินตรงนี้ แล้วก็ริมนู้น จุดที่3ก็จะเป็นลานปลาเวียนค่ะตรงจุดนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็เป็นลานหญ้าทั้งหมดเลยและก็ยังคงอยู่ติดน้ำตกลำธารเหมือนเดิมเราไปดูข้างในกันค่ะถ้าใครมาเป็นกลุ่มหรือแบบมากันหลายๆเต็นท์น่ะก็คือจุดนี้เหมาะมากเลยนะเพราะว่าเป็นลานพื้นเรียบเลยอ่ะ นี่แล้วก็จะมีเกาะกลางด้วยแล้วก็น้ำ ไหลผ่านสองด้าน ตรงนี้ก็น่าจะเล่นน้ำดีนะตรงนู้นนะ <laughs> แต่ละโซนเขาก็จะมีห้องน้ำให้เราค่ะ ก็จะแยกชายแล้วก็ ห้องน้ำหญิงให้เหมือนเดิม แล้วก็มีที่ทิ้งขยะด้วย ก็จะเป็นแยกขยะเหมือนเดิมอ๋อถ้าใครอยากจะเดินชมลำน้ำตกไปเรื่อยๆก็ เดินชมธรรมชาติตรงนู้นได้เลย <laughs> แต่ของเรา ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่ลานจอดดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่าเรามาหลายทริปมากไม่ไหวแล้วถ้าจะให้เดิน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสู่น้ำตกคลองลาน ถ้าใครอยากเดินเท้าเข้าไปก็คือไปทางนี้ได้เลยนะคะ เขาทำทางเดินให้ดีมากเลยสวยด้วย สวยมากเลยเนาะ น้ำตกแสดงว่าน้ำตกข้างในอ่ะต้องใหญ่มากแน่เลยอ่ะเพราะว่าน้ำ กระจายแบบแยกสาขาออกมา
เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกข้างในกันเลยดีกว่า
ปะ แต่เราไม่เดินเนาะ <laughs> ไปนั่งมอไซค์นะ ตรงนี้เรามาก็จะเป็นลานจอดรถนะคะที่โซนจอดมอไซค์จอดรถยนต์ แล้วก็ด้านนู้นจะมี จุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้นแล้วก็เขาจะมีใช่ศาลาตรงนั้นจะเป็นจุด
มีศาลาพัก
สูบบุหรี่นะก็คือถ้าใครมาก็ต้องสูบให้ถูกจุดด้วยนะคะ
อ่า ใช่เนี่ยตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
แล้วก็บริเวณนี้ จะเป็นโซนรับประทานอาหาร นี่ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่ง
โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับ
นี่ไงทางเข้าน้ำตกอยู่ด้านนู้นปะเราเข้าไปน้ำตกกันดีกว่าค่ะ อ๋อตรงนี้เขาก็จะบอกด้วยคือถ้าเรามากางเต็นท์หรือเรามาเที่ยวที่น้ำตกอ่ะเราก็ต้องเก็บขยะ กลับไปทิ้งให้ดีนะคะคือเขาจะมีจุดทิ้งขยะให้เราเยอะมาก อย่ามาทิ้งแบบว่าตรงบริเวณลานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บกลับไป นี่ดีกว่าแล้วก็เนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลยว่าอะไรย่อยสลายใช้เวลาเท่าไหร่ ทางเข้าน้ำตกคลองลาน อ๋อนี่อันนี้จะมีข้อห้าม ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ห้ามส่งเสียงดังห้ามสูบบุหรี่แอลกอฮอล์แล้วก็เขตปลอดอาวุธค่ะ
เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะ
ค่ะ คือป้ายเขาย้ำมากเลยอะห้ามนำอาหารเข้าไปแล้วพอมาข้างหน้าเราก็เจออีก งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป น้ำตกคลองลานน้ำลึก 1.50 เมตร ดีจังเขามีบอกด้วยว่าที่นี่น้ำลึกเท่าไหร่สถานการณ์น้ำก็คือปลอดภัยค่ะ โอ้ยน้ำตกที่นี่ก็คือมาง่ายอีกแล้ว ไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องอะไรเลยสามารถขับรถขึ้นมา
ที่สำคัญ
ตรงที่จอดรถ
คือแบบเดินง่ายมากเดินสะดวกเพราะเจ้าหน้าที่ก็ทำไว้อย่างดีเลยอ่ะ
ใช่ดูสินี่ก็คือเป็นทางที่เขาทำให้เราเดินได้สะดวก น้ำตกใหญ่มากเลยค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเนอะที่เนี่ย
อืม
หรือว่า วันธรรมดาด้วย
น่าจะวันธรรมดานะ
<laughs> ถ้าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ โหยทำไมสวยขนาดนี้ ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ถ้าเรามาหน้าฝนน่ะคิดว่าจะต้องฟุ้งลงมาแบบเยอะๆแน่เลยอะ <laughs> นี่ค่ะด้านหลังเจก็จะเป็นน้ำตกคลองลานนะคะขอบอกว่าสวยมากๆเลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวที่นี่กันนะคะการเดินทางมาก็สะดวกที่พักก็สะดวกมีทั้งบ้านพักอุทยานทั้งลานกางเต็นท์ของขายก็จะเป็นร้านสวัสดิการแล้วก็ออกไปจากอุทยานนิดเดียวก็มีตลาดค่ะคือสะดวกสบายมากห้องน้ำก็โอเค ก็ลองมากันได้นะคะมาพักผ่อนกันได้เพราะว่าอยู่ติดน้ำแถมยังมีน้ำตกให้เราเที่ยวเล่นสบายใจเลยค่ะก็เจนขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเจนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่เที่ยวอื่นๆสวยๆกันอีกค่ะบ๊ายบาย
ก่อนกลับบ้านเจนก็ขอแวะปั๊มตราอุทยานเพื่อเก็บจุด checkpoint อีกหนึ่งจุด ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย